ผ่อนผันเกณฑ์ทหารในกรณีใดได้บ้าง ยกอกอึบสวัสดีครับคนช่อง viewWaChiMaLi Channel
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber ผมไป
ถึงหน้าเกณฑ์ทหารทีไรนะผมจะเจอคำถามซ้ำๆเดิมๆบ่อยมากนะผมอย่างเช่นการเกณฑ์ทหารที่ทุกคนผ่านเข้ามาหรือว่าเกณฑ์ทหารที่น้องๆผลัดใหม่หรือว่าปีใหม่ๆเนี่ยจะถามเข้ามาซ้ำมากนะผมโดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมเอกสารหรือการเตรียมตัวการเกณฑ์ทหารนะผมอีกเรื่องนึงที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากคือการผ่อนผันในเรื่องของการผ่อนผันว่าผ่อนผันกรณีนี้ได้ไหมผ่อนผันในเรื่องนั้นได้ไหมนะผมเมื่อทุกคนมีธุระอะไรก็ตามที่เพิ่งเกิดหรือว่ารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะผมทุกคนควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะผมหรือปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อถึงเหตุการณ์นั้นๆนะผมวันนี้มีคำตอบในสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครที่อยากรู้เรื่องอะไรฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมและอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับพี่นะครับถ้าฟังแล้วอะไรไม่ชอบหรือผิดพลาดประการใดขอให้ทุกคนเนี่ยผมให้อภัยกันด้วยนะผมก็มีอะไรเสริมเติมแต่งก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมอย่าเพิ่งว่ากันนะไปฟังกันเลยครับผมสำหรับหัวข้อนี้ผ่อนผันในกรณีใดได้บ้างเรื่องการผ่อนผันนะผมมีสองกรณีด้วยกันที่สามารถผ่อนผันได้แน่นอนนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมหรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะผมโดยจะมีเหตุผลแล้วก็มีหลักฐานประกอบนะผมอย่างแรกก็คือนะผมผ่อนผันเพื่อศึกษาต่อนะผมดังนั้นคนที่จะผ่อนผันในกรณีนี้นะผมจะต้อง รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าปีนี้ทุกคนจะต้องถึงช่วงเกณฑ์ทหารนะผมดังนั้นควรจะ ติดต่อทางมหาลัยหรือสถานศึกษาทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่นะผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าสถานศึกษาเนี่ยทุกคนจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารก่อนนะผมดังนั้นใครที่เป็นนักศึกษาอยู่ในช่วงที่กำลังเกณฑ์ทหารติดต่อทางมหาลัยนะผมทางมหาลัยจะออกหนังสือนะผมรับรองหรือว่าทำหนังสือส่งไปที่สัสดีอำเภอหรือทางอำเภอเองนะครับผมจะมีรายชื่อเรานะผมไปที่ทางสัสดีบอกว่ากำลังศึกษาอยู่สถานภาพเป็นนักศึกษานะผมหรือเวลาถึงวันเกณฑ์ทหารเนี่ยทุกคนนะผมขอเอกสารนะผมกับทางมหาลัยนะผมว่ากำลังเป็นนักศึกษาหรือสถานภาพการศึกษาเนี่ยมายื่นกับทางสัสดีนะผมจะได้ ไม่ต้องเกณฑ์ทหารในปีนั้นหรือว่าแต่ละปีแต่ละปีนะผมควรศึกษาว่าทางมหาลัยเนี่ยนะผมได้ทำเอกสารเนี่ยยื่นให้ถึงปีไหนนะผมไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ่อทางมหาลัยเนี่ยผมทำเอกสารให้ยันนักศึกษาจบนะผมจะเคยมีเหตุการณ์บางครั้งนะผมที่มีนักศึกษาแบบเข้าใจผิดว่านะผมทำมหาลัยนะผมให้ทำเรื่องนะผมจนถึงนักศึกษาจบนะผมแต่จริงๆแล้วนะผมการทำผ่อนผันเนี่ยนะผมควรทำปีต่อปีดังนั้นควรศึกษาให้ดีนะผมสำหรับคนที่จะผ่อนผันนะผมและในส่วนของคนที่ยังไม่เป็นนักศึกษานะผมที่ไม่สามารถขอจากมหาวิทยาลัยหรือสถานศึกษาไหนได้นะผมให้ทำการนะผมเกณฑ์ทหารให้แล้วเสร็จก่อนนะผมดังนั้นนะผมใครที่ยังไม่เป็นนักศึกษาหรือกำลังจะสมัครนะผมหรือกำลังสอบแล้วก็แต่นะผมให้ทำการนะผมเกณฑ์ทหารให้เรียบร้อยอย่าเพิ่ง เอ่อมาขอใบรับรองจากสถานที่เก่า หรือใบรับรองการเป็นสถานภาพจากสถานที่ใหม่นะผมอันนี้ไม่ได้ผลนะผมต้องเป็นสถานภาพการศึกษาณปัจจุบันเท่านั้นนะผมสองนะผมในกรณีที่ทุกคนเนี่ยได้เกณฑ์ทหารเสร็จแล้ว หรือว่ายังไม่ถึงช่วงเกณฑ์ทหารนะผมซึ่งเกิดจากการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าการมีโรคประจำตัวต่างๆ ที่สามารถหายได้นะผมในช่วงปีหรือ สอง ปี หรือหายได้ก่อนที่จะเกณฑ์ทหารนะครับผมก็ สามารถ ขอใบรับรองแพทย์เพื่อมายื่นหรือว่าเลื่อนการเกณฑ์ทหารในปีนั้นๆได้นะผมเนื่องจากอาจจะเกิดการอุบัติเหตุก่อนเกณฑ์ทหาร หรือว่าเกิดโรคเรื้อรังหรือว่าต้องผ่าตัดในช่วงที่ก่อนเกณฑ์ทหารนะผมเพื่อยืดระยะออกไปในการรักษาตัวรักษาแผลหรือว่าดูอาการก่อนนะผมเมื่อจะต้องถึงเกณฑ์ทหารให้ทุกคนเนี่ยนำใบรับรองแพทย์ประวัติการศึกษามาประวัติการมีโรคต่างๆมานะผมในช่วงของคนที่สามารถรักษาหายได้หรือหายขาดได้นะครับผมแต่ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะผมให้ขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลทหารมานะผมบางคนสัสดีและแต่ยุลพินิจของสัสดีหรือข้าราชการหรือคนคัดเลือกนะผมว่าจะให้ผ่านไปเกณฑ์ทหารหรือไม่นะผมหรือว่าให้ตัดสิทธิ์หรือว่าไม่ให้เกณฑ์ทหารเลยนะผมแล้วแต่ปีแต่ผัดแล้วก็คุณสมบัติแต่ละปีนะผมบางครั้งเนี่ยนะผมแต่ละปีกองทัพหรือว่าเหล่าทัพเนี่ยอาจจะความต้องการไม่เท่ากันนะครับผมนั้นควรจะเข้าใจในส่วนส่วนนี้ด้วยครับบางครั้งว่าทำไมกองทัพนี้มีคนนี้ผ่านไปได้แต่ทำไมปีนู้นคนนู้นผ่านไปไม่ได้ แต่ละหน่วยต้องการคุณสมบัติต่างกันนะผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะผมบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอาจจะทำงานเกี่ยวกับเอกสารทำงานเกี่ยวกับด้านธุรการต่างๆนะผมก็ไม่ได้ใช้กำลังนะผมบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปร่างกายไม่สมเติมสมบูรณ์เต็มร้อยนะผมในส่วนส่วนนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะผมว่าทำไมบางคนสามารถเข้าไปได้ บางคนที่เป็นโรคอยู่เนี่ยบางคนไม่ได้เกณฑ์ทหารนะผมก็คือแล้วแต่ปีแล้วแต่ดุลยพินิจของสัสดีนะผมดังนั้นใครที่มีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถรักษาหายให้หายขาดได้นะผม กรุณาไปขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลทหารเท่านั้นนะไม่ใช่ไปขอจากคลินิกอันนี้ไม่ได้นะครับผมไปขอจากญาติๆที่เป็นพยาบาลตำรวจ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะผมที่ออกใบรับรองแพทย์อันนี้ไม่ได้นะผมต้องเป็นใบรับรองแพทย์ณปัจจุบัน แล้วก็มีประวัติการรักษานะผมมายื่นกำกับด้วยนะผมสำหรับคนที่ จะทำการผ่อนผันหรือ จะทำการ ยื่นใบรับรองแพทย์ กรุณาเป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลทหารเท่านั้นครับเมื่อถึงวันเกณฑ์ทหารแล้วนะผมให้นำเอกสารจากสถานศึกษาหรือโรงพยาบาลเนี่ยมายื่นนะวันเกณฑ์ทหารนะผมและให้ศึกษาให้ดีว่าแต่ละปีนะผมคุณสมบัติในการรับเป็นยังไง หรือว่าสมัครเป็นยังไงนะผมแต่ละปีคงจะแตกต่างกันไปนะผมอัตราการรับอัตราการเป็นทหารอัตราคุณสมบัติต่างๆ จะต่างกันออกไปนะผมดังนั้นใครที่จะเป็นทหารปีไหนยังไงก็ยึดหลักปีนั้นๆอย่าเอาปีก่อนๆมาเป็นเกณฑ์นะผมอ่าขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวอะไรนะผมอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะผมอะไรที่พี่ทำไม่ได้ก็ขออภัยอีกทีนะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมยกอกอึ๊บเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ